ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้ว เจไดวันนี้ผมจะมาเล่น Dropper เฮ้ย
ใช่ครับ
คุณจูกุล
ฮะ ไม่ได้ทุบมะ
เฮ้ยแหลกเปล่าวะ
น่าจะ
น่าจะงั้นเลย
นั่นไง แป๊บหนึ่ง
เน็ตไทยมันกากครับมันกากมาก
ใช่
ดูดินี่ไงเชื่อมต่อเทนด้า
เพิ่งเชื่อมต่อ
เออ
เอางั้น
เชื่อมต่อเมื่อกี้
เฮ้ยเวลาตกเลย
รอ
เออมาแล้วครับปึ๊บ เฮ้ยขุดแล้ว
เฮ้ยเกียน
โอ เค
ไป
ไป กันเลย
ด่านหนึ่งด่านไหนวะ
ด่านนี้นี่ เออ
เอ้ยตายได้ไงวะด่านกาก
โหด่านหนึ่ง
เฮ้ยคุณ set spawn ไว้ดิ set spawn ไว้ดิอย่างเงี้ย set spawn ไว้เลย
ไหนวะเนี่ย
เออ set เลย set เลยขี้เกียจเดิน นี่
ไม่ใช่
ตรงนี้ teleport แล้วก็กด set spawn เออดีมาก
กดละกด3 ครั้งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะโมนิก
เฮ้ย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 
เก็บทรายไปเลย ไม่น่าลงมาเลย
เฮ้ย คุณเก็บทรายไปเลย
เอา
แล้วก็เดี๋ยวนั้น บินขึ้นไป
เอ๊ะเร็วดีขี้เกียจรอ นะบิน ใช้
นี่บินกันทางนี้เลย เอาไปบินอะไรตรงบันไดฮะ เห็นชื่อเลย เออ
ไปด่าน2เลย อุ้ยสูงเกิน
ได้เดี๋ยวเคลียร์ด่าน2ให้ โคตรง่ายอ่ะ
ผ่านแล้วเอาทรายขึ้นมาเลย
ได้ อ้าวแล้วทุบเห็ดทำ
เพื่อ
เฮ้ยได้เห็ดมาด้วย
ระวางอันไหนก็ได้ใช่ไหม
วางไว้แล้ว
วางอันไหนก็ได้ใช่ไหมเนี่ยทรายอ่ะ เขาวางนี้
เออวางงั้นนะ ลืมบอกไป
ลืมบอกไปว่า
อะไร
เป็นลืม
คุณอะไร
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็วางทรายไป เอาไปวางคืน
โกง
ลืมเลยวางทางนั้นทางนั้นทางนั้น
เกียน
วางผิด ไปดับสี่
เฮ้ยเดี๋ยวเราให้เครดิตกันก่อน
ฮะ
ลืมให้เครดิต
อะไร
ถ้าเรา cast เราต้องให้เครดิตเว้ย อะไรวะ
set spawn ตรงนี้ไหม
เครดิต ไหนเครดิตไหนเออ
set spawn ตรงนี้เลย ง่ายดี ตึ๊บ
ไหนวะเครดิต
ตึ๊บ
นี่ไง PTBR เปล่า
แป๊บนึงฆ่าตัวตายก่อน
รู้สิเครดิตคนสร้าง
ฆ่าตัวตายได้เลยนะ
มันต้องมี
set spawn ไว้ละ
นี่เปล่าเครดิตคนสร้างอยู่กลางๆเลย
ฮะ ตรงกลาง
ไหนวะเครดิตคนสร้าง
อยู่
PDRB มั้งไม่รู้สิอะไรไม่รู้
set spawn ตรงนู้นมาแล้วนะ
ปะ ตรงเลยเซตตรงไหน
ตรงนะเนี่ยด่าน4นะ
ไปแล้วครับด่าน3
ไปแล้วครับด่าน4
เฮ้ยด่าน3มันนี่ทีเดียวผ่าน
ขอไปด่าน4 ว้าวว้าวอุ้ยด่านสี่ยากชะมด ชะมด ยากจังด่านสี่อะ
ยากจุง
โอ้โหตกกลางแล้วเวนเลย เอื้อโดนอะไรก็ไม่รู้
ด่านสี่เล่นง่ายๆอะ
วงกลมวงกลมวงกลม
ถ้าเล่นจริงๆอะขอใส่ด้านขวานะ มันก็ให้ใส่ด้านขวา ไม่ใช่วงกลมเว้ยเราต้องลงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้เฮ้ย เกือบแล้ว
เหรอ
ตรงกลาง
ทางนั้นนะ
แล้วค่อยๆไป
<laughs> เกิน
โอ้โหเกือบอีกแล้วอะ มันต้องค่อยๆแล้วก็ค่อยๆไปตรงกลางอึ๊บแม่งไม่ค่อยละ ช้าเกิน
น่าช้าเกินแล้วครับ
ช้าเกินเหมือนกัน
อุ้ยโดนตรงกลาง
กาก โอ้เขาก็กากว่ะเอ้ยเอ้ย what the
ฟักอยู่
เฮ้ยรีบไป
โอ้ยโดนน้ำแล้วแต่ว่ามันจางขอบๆอ่ะ
ใช่
อ่ะน่ะ
น่ะอีกแล้วอ่ะ ตอนแรกยังไม่โดนเลยโอ้
เอื้อ <laughs> เล่นยากจัง
คนสร้างต้องมีทริค
คนสร้างต้องเล่นผ่านดิสร้างขนาดเนี้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ใช้สูตรมั่วๆกาก
ใช้สูตร เหรอ
ไม่ผ่านว่ะ
ลงมาทางนี้บ้างดิ
ได้ไหม
ได้ด้วย
เอาคุณผ่านแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยผ่านเหมือนกัน
<laughs> ง่ายไหมเดี๋ยวเก็บทรายเอง
อ่ะเก็บสายเดี๋ยวเขานี่บินมาทางนี้เร็วดิ
เออก็ดีเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ห้ามจังบล็อกเว้ยทนตอนบินอะง่ายไหม โคตรง่ายอะ โอ้บินไปอย่างง่ายดาย
แต่มันนานดิ
เราต้องรีบเล่นเร็วๆพวกเรามีกฎไว้ห้ามเล่นเกิน15 นาที
<laughs> นี่เกินยังเนี่ย
อย่าง5 นาทีเลย
โอ้โห
นี่ก้นตรงนี้
แป๊บนึงปรับแบบมีเลือด นะเนี่ย
เอ้าแล้วคุณจะไปปรับแบบครีเอทีฟทำไม อยากบินเหรอ อยากบินกดเปิดไฟ
เปิดละ
ต้องกดบินดิ ต้องกดบิน
ลืม แต่ละ
นี่
ลงทางไหนก่อน
เฮ้ยเราลงไปด้วยกันท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นด้วยกัน
ทางเนี้ย
ทางนี้ทางนี้ก่อนนี่ทางนี้
โอ้เวละ เดี๋ยว
ง่ายเว้ย
ดูง่ายๆเลย
สบายสบาย โอ้โหไม่จังสักนิด
เอาทรายไปเลย
อย่าแอบเกรียนนะเว้ย
ขึ้นยังไงอ๋อขึ้นง่ายๆ
เล่นอะไรไม่รู้ ดูดิโอ้โห เฮ้ยตรงนี้ต้องไปตรงกลางตรงนี้ต้องไปตรงกลาง
แหมขึ้นทางบันได <laughs> แต่มันช้าดิ
ช้ามากๆ
อย่างสูงอ่ะ
ต่อไปด้านนี้ เฮ้ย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 อุ้ยติดติด
โอ้
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบตาย
ด่านนี้ลงไปยังเนี่ยที่เป็นโค้งๆอ่ะ
ไหนจะขอเดี๋ยวจะลง
ฆ่าตัวตายแล้วมันไป
รถ แป๊บนึงก่อน
เออ set spawn ตรงนี้นะ
รอด้วย เออเซตตรงนั้นเลย ท่านผู้ชมจะได้เห็นแมป นี้แล้วก็อยากโหลดมาเล่นก็โหลดเล่นกันได้ ก็เดี๋ยวตัดคลิปก่อน ก็ต่อเลยครับ
ทางคดเคี้ยวไปยัง
เอ้ยผมบ้าเปล่า
ทางคดเคี้ยว
เอ้ยยังไม่ไปเลยโอ้ยครับต่อกันเลยครับ อะไรคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นจังใสเป็นจังใส
เอือ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ากล่องไหนเลย
ทางคดเคี้ยวเราต้องไปกันให้ได้ครับด้วยการลงไปตรงกลางครับ นี่ครับ
ไปแล้วนะผ่านแล้ว
แล้วก็
ขี้เกียจขึ้นแล้ว แท็กไปเลยไหมมีใครอยู่ข้างบนบ้าง
เฮ้ยคุณไปขึ้นข้างบนนี่ไปอยู่ข้างบน
ได้
เดี๋ยวเขาจะได้แท็กคุณไปไวๆ จะไม่ต้องบินมาอย่างช้า
เดี๋ยวนะ ทำไมลาวามันไม่ไหล เหมือนมันจะเป็นลาวาที่ไม่ลงมาเลยเนาะ
มา
อันนี้เรายังไม่ได้ไปเลยนี่
แล้วก็ใส่ทรายกันนะครับ
นี่
จึ๊บ
ยังครบยัง
จะใส่อันนี้อันไหนเรายังไม่ได้ไป
นี่อันนี้
อันนี้คุณไปยัง
ฮะ
เนี่ย
เอ๊ะ
ไปยัง
ไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณอยู่ข้างบนเดี๋ยวเขาจะเล่นให้ท่านผู้ชมดูอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับป๊อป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 ไปบ้าเอ้ย
นั่นเราเก็บสายไปแล้วนะ
เออเร็ว
อันนั้นเรายังไม่ได้ไป
เดี๋ยวอย่าเกียนอย่าเกียน
ได้ จะไปก่อนเลยไหม
เดี๋ยวขอแท็กคุณ
มานี่ทางนี้เรายังไม่ได้ไป
นั่นไงคุณอย่าเพิ่
นี่
งไป ฮะทางนี้เราไปแล้วไหมอ่ะ
ไปก่อนนะแป๊บนึงอยู่ข้างบน
เฮ้ยคุณอย่าไปเดี๋ยวเล่นให้หมดท่านผู้ชมจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
เฮ้ยอันนั้นไปแล้วนะ
จะได้มาโหลดกันเล่นได้นะครับ
โอเคง่าย
อ้าวไปแล้วเนี่ยอันไหนวะ
ได้
อันไหนที่ยังไม่ได้เปิดวะ
อันนั้น
อันนั้น
เอาละ
เอาไปแล้ว
ใครเอาไป ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะกุนอ่ะ
ไม่มีแล้วนะในตัว
นั่นไงก็ใส่หมดละ
ใส่หมดยัง
เฮ้ยทำไมมันยัง
หมดแล้วนะ
งง
งอ
จีจี เขียนแมปได้แล้วครับ
<laughs>
เฮ้ยอะไรเรายังไม่ได้ใส่วะ
อันนี้ปะ เนี่ย
อุ้ยเขาใส่ไปแล้ว
หรืออันนี้
อันนี้ป่ะ อันนี้ใส่ไปแล้วนี่ป่ะ
อะไรยังไม่ได้ใส่
เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้ใส่นี่ป่ะ
อ้าว
เฮ้ย
อีกชั้นหนึ่ง
What
อันนี้เปล่า
the
นี่
freak
นี่ใส่ไปยัง ใส่ไปยังเนี่ย
เฮ้ยใส่ไปเอ้ยยังไม่ได้ใส่อ่ะ เอาแล้วทรายหายไปไหนหมดอ่ะ ด่านท้ายมาเลย โคตรง่ายครับ ลงไปแค่ตรงกลางก็พอแล้วครับ ไม่ต้องลงไปทางไหน ลงแค่ตรงกลางก็พอ เนี่ยก็ชนะแล้วครับง่ายๆเลย
ใช่ครับผมก็ชนะแล้ว ดันครั้งเดียว อ้าวแล้วมันหลอกตามะเนี่ย ไม่ใช่ เออไม่ใช่
นี่เปล่าเครดิตคนสร้าง
น่าจะ ข้างบนนี่เป็นอะไรเนี่ย bedrock ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ น่าจะใช่นะ
โอ้บล็อกน้ำสีน้ำตาล
แม็กสติกเกอร์ แล้วก็ เอ้ย แม็กสติกเกอร์ รียูอะไรไม่รู้ รียูช็อก ช็อก อะไรวะ กิดไม่รู้อะ Apple Craft BR แค่นี้
อ๋อมันมีที่ให้ฆ่าตัวตายด้วยวะ
คนสร้างอะ เฮ้ย
โชคดี
ก็ขอจบคลิปเพียง
เท่านี้
เท่านี้ ลาก่อย